ยุคนี้ครับยังมีร้านขายข้าวแกงราคาประหยัดนะครับเป็นข้าวผัดแดงไข่ดาวกล่องละ สิบห้า บาทเองนะครับขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วด้วยแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในเมืองสงขลาที่เหลืออยู่ยังขายดีลูกค้าเพียบเลยครับ เปิดขายข้าวผัดแดงไข่ดาวกล่องละ สิบห้า บาทนะครับแล้วก็เหลืออยู่เจ้าเดียวในเมืองสงขลาครับบริเวณตลาดเช้าชุมชนเตาอิฐถนนเตาอิฐเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองสงขลาครับ นี่เป็นร้านนางวิไลคงมีหรือว่าป้าอีทอายุ หกสิบเก้า ปีแล้วนะครับเป็นชาวชุมชนเตาอิฐรวมทั้งขายก๋วยเตี๋ยวถังแตกด้วยก็กล่องละ สิบห้า บาทเหมือนกันจนเป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วไปครับมีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำมาเป็นอย่างดี ทุกเช้าครับมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ขับรถส่งบุตรหลานไปโรงเรียนผ่านเส้นทางถนนเตาอิฐนะครับส่วนใหญ่ก็จะแวะมาซื้อข้าวผัดแดงไข่ดาวให้กับลูกหลานไปกินที่โรงเรียนกันนะครับเด็กๆก็จะอิ่มพอดีในมื้อเช้าครับบางคนก็มาซื้อกลับบ้านก็มีครับเพื่อให้บุตรหลานได้กินก่อนไปโรงเรียนด้วยเนื่องจากว่าข้าวผัดแดงไข่ดาวฝีมือผัดของป้าอีทนะครับเป็นที่ยอมรับของลูกค้าว่าอร่อยแน่นอนนะครับป้าจะมาเปิดนะครับเข็นรถเข็นมาเปิดจอดนะครับเปิดจอดขายกันตอนเช้าประมาณตอนหกโมงตรงนะครับจนถึงเจ็ดโมงครึ่งหรือว่าสักแปดโมงก็หมดแล้วครับ
ปีแล้ว
ทำมาสามสิบปีแล้ว
ครับเราได้สูตรมาจากไหน
คิดเอาเอง
อืม แล้วทำไมถึงมันใช้เราใช้อะไรจึงเป็นสีแดง
ได้ซอสมะเขือเทศ
เราคิดไงถึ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 งมาทำตรงเนี้ย
ก็ไม่มีอะไรทำก็ทีแรกก็ผัดหมี่ก่อนแล้วก็เริ่มผัดหมี่เสร็จแล้วก็เริ่มมาผัดข้าว ก็เลยขายมาตลอดเลย
อืม อืม เขาขายกล่องเท่าไหร่
สิบห้ายี่สิบ
สิบห้าสิบห้ามีไข่ดาว
มีมีไข่ดาวหนึ่งลูกยี่สิบมีไข่ดาวสองลูก
ฮะ อืม
ป้าอีทเล่าว่าที่คิดมาทำตรงนี้ครับเนื่องจากว่าเคยขายผัดหมี่ถังแตกนะครับมีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แล้วก็เส้นหมี่หุ้นมาก่อนจากนั้นก็เลยมาเริ่มผัดข้าวแดงไข่ดาวขายแล้วก็ขายมายาวนาน สามสิบ ปีเลยครับราคานี้ก็ยอมรับว่ากำไรไม่ได้มากอะไรแต่ว่าก็ถือให้ทำพออยู่ได้ในแต่ละวันนะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าอยากไปอุดหนุนนะครับแนะนำไปกันเช้าๆหน่อยครับที่ตลาดชุมชนเตาอิฐนะครับเพราะว่าสักเจ็ดโมงครึ่งยังไม่ถึงแปดโมงดีก็ขายหมดแล้วนะครับ